ก็สามมือหมื่นได้เนาะ แต่ว่า สายน้ำหยดเนี่ยที่แรกผมเดินแล้วละบัดนี้เบิ่งสภาพแล้วมันส่งสิบ่ไหวผมเลยลอง ถอดออกเนาะพอจะถอดแล้วมันแบบงามน้ำก้นเด้บัดสิได้เดิน สายน้ำหยดใหม่สิได้บุ เพราะว่า ถ้าถ้าเดินไม่ก็ต้องโค้มไปเลยละบัดเนี่ย <laughs> เพราะว่าเขาสิรอดพื้นบ่ได้อีกแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็ อยากมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอืม เขากำลัง ต่อต่อมือ นี่จังเคียนนี่เนาะหมากหมากนี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วนี่ อืม อีกจักสองมือนี่ก็ พอแกงแล้วว่าเท่าไป ก็ ก็สิสมบูรณ์อยู่ดอกตามเบิ้งนี่ก็ถือว่า คัน เขามีน้ำมันก็สิไปเร็วกว่านี้เนาะ น้ำมูนี่มันเป็นพืชที่ บ่มักน้ำก็จริงแต่ว่า